ครอบครัวของผม มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน เราอาศัยอยู่ด้วยกันในหมู่บ้าน ที่เป็นบ้านจัดสรร ที่เป็นโครงการใหม่โครงการหนึ่ง ผมอาศัยอยู่กับพ่อ แม่ พี่สาว และมัด ซึ่งก็คือตัวของผมเอง เมื่อหลายปีก่อน ครอบครัวของผม ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังหนึ่ง ที่เป็นบ้านสองชั้น และมีบริเวณกว้างขวางเป็นอย่างดี และบ้านฝั่งตรงข้ามของพวกเราครับ มันเป็นบ้านของลุงกับป้าคู่หนึ่ง ที่เป็นสามีภรรยากัน โดยคุณลุงกับคุณป้า แกก็ไม่มีลูกนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันแค่สองคน คุณลุงกับคุณป้าเป็นคนต่างจังหวัดครับ แกเป็นคนที่อัธยาศัยดี ซึ่งแกก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ก่อนหน้าพวกเราได้สักพักหนึ่ง และตั้งแต่ที่พวกเราได้ย้ายมาครับ คุณลุงกับคุณป้าก็มักจะมีน้ำใจ นำอาหาร และข้าวของต่างๆมาฝากคนที่บ้านของเราอยู่เสมอ ซึ่งบางอาทิตย์ก็ถึงขนาดที่ว่า อาหารเย็นแทบทุกมื้อ ก็จะต้องมีอาหารจากบ้านหลังนั้น จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปครับ พวกเราก็ใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งในวันหนึ่ง ครอบครัวของเรา ก็ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน ซึ่งพวกเราก็ไปกันหลายวันอยู่นะครับ เพราะในช่วงขากลับ เราก็ได้แวะกันที่บ้านเกิดของแม่ จนกระทั่งในวันที่พวกเรากลับบ้าน พ่อก็ได้ขับรถกลับมาถึงในช่วงเย็น และเมื่อพวกเรามาถึง พวกเราก็ได้ขนข้าวของลงจากรถ
แม่มึง ชะเง้อมองอะไร พ่อเห็นมองตั้งนานแล้ว
ก็มองบ้านลุงกับป้า เห็นเดินแวบๆ แต่ทำไมแกไม่เปิดไฟ
พ่อได้คุยกับแม่ครับ เพราะว่าแม่มีอาการที่แปลก ที่เหมือนกับเห็นคน ที่กำลังเดินอยู่ในบ้านมืดๆหลังนั้น จนกระทั่งเวลาประมาณสามทุ่มครับ พ่อของผมที่นั่งดูทีวีอยู่ ก็ได้บอกกับพวกเราที่นั่งกินข้าวกันอยู่ว่า บ้านฝั่งตรงข้าม ได้เปิดไฟแล้ว ซึ่งผมก็แอบงงอยู่นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ ทำไมแกถึงไม่เปิดไฟ และถ้าหากจะบอกว่า แกเพิ่งกลับเข้ามา พวกเราก็น่าจะได้ยินเสียงรถ
มัด เดี๋ยวเอาของไปให้ลุงกับป้าหน่อยสิ เดี๋ยวเก็บไว้นาน มันจะเสียเอา แม่ฝากหน่อย เดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำก่อน
แม่ได้บอกกับผมครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แล้วก็เดินเอาของไปให้ตามปกติ เพราะโดยปกติแล้ว ผมก็รู้จักลุงกับป้า และก็คุยเล่นกันอยู่หลายครั้ง ผมเดินไปที่บ้านฝั่งตรงข้ามครับ แล้วผมก็กดออดเรียกไปครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปหลายนาที ทุกอย่างก็เงียบสงบเลยนะครับ
ลุงอินครับ ป้าแดงครับ อยู่บ้านไหมครับ พอดีที่บ้านไปเที่ยวมา ก็เลยเอาของมาฝากครับ
ผมตะโกนเข้าไปในบ้านหลังนั้นครับ แต่ก็ไม่ได้ตะโกนดังมากนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมพูดจบ ผมก็ได้เห็นเงาของลุง ได้ปรากฏตัวอยู่ที่ด้านหลังม่าน ผมเห็นลุงได้แง้มม่านออกมามองผมครับ โดยที่มองผ่านออกมาจากด้านหลังของประตูกระจก แล้วก็รีบหลบสายตา ซึ่งเวลาแค่ไม่กี่วินาที แกก็ปิดม่าน แล้วก็เดินหายกลับเข้าไป ผมงงเลยครับ แล้วก็ได้เอาของฝากนั้น ยื่นมือเข้าไปในรั้ว แล้วก็วางไว้ในบริเวณบ้านของแก จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปครับ ซึ่งหลังจากวันนั้น ผมก็ได้เห็นลุง ได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ แกได้ออกมารดน้ำต้นไม้ แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่าง อยู่ภายในบ้านของแก แต่ที่แปลกครับ ซึ่งหลายวันมานี้ ที่เป็นเวลากว่า ห้าถึงหก วัน ที่พวกเราได้กลับมาจากต่างจังหวัด พวกเราก็กลับไปเห็นคุณป้า ที่โดยปกติแล้ว ในทุกๆเย็น แกก็มักจะออกมานั่งเล่น แล้วก็พูดคุยกับพวกเราอยู่เสมอ จนกระทั่งมีเย็นวันหนึ่งครับ ด้วยความสงสัยของแม่ของผม ท่านก็ได้ตัดสินใจ แล้วก็ถามออกไปตรงๆ
ลุงอิน ป้าแดงไปไหนคะ หนูไม่เห็นมาสักพักแล้ว
ลุงแกไม่ตอบแม่ของผมครับ และก็มีท่าทางไม่พอใจประมาณหนึ่ง แล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้านของแก จนทำให้แม่ของผม ก็รู้สึกงง และก็รู้สึกผิดอยู่ไม่น้อย จนกระทั่งในช่วงกลางดึกคืนนั้น ซึ่งในขณะที่ผมนั่งดูทีวีอยู่ ซึ่งก็น่าจะเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มเศษๆผมก็ได้ยินเสียงดังสนั่น ที่คล้ายกับหม้อแปลงระเบิด แต่ทว่าไฟมันก็ไม่ดับนะครับ ซึ่งผมก็ได้พยายามมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ทุกอย่างมันก็ยังเงียบสงบ แล้วก็ดูเรียบร้อยดี
เสียงมันเหมือนมาจากบ้านลุงอินเลย มัดเห็นอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นอะไรเลยพ่อ น่าจะหม้อไฟระเบิดมั้ง
พ่อของผมไม่ตื่นขึ้นมาครับ ซึ่งพวกเราก็ช่วยกันมอง แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเวลามากกว่าสองสัปดาห์ ที่ทำให้พวกเราได้รู้สึกงุนงง เพราะที่บ้านของลุงอิน ได้เงียบสงบ ซึ่งในช่วงกลางวัน ก็เงียบจนแทบเหมือนกับไม่มีคนอยู่ และก็จะมีแสงไฟ จากในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น จนกระทั่งในเย็นวันหนึ่งครับ พวกเราก็ได้เห็นลุงอิน ที่หายหน้าไปเกือบสองอาทิตย์ ได้ทำอะไรสักอย่าง อยู่ภายในบ้านของแก และผมก็ได้เห็นแม่ของผม ได้ชะเง้อมองอีกครั้ง ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับ ว่าท่านก็คงสงสัย เช่นเดียวกันไม่ต่างจากพวกเรา
ลุงอิน เขากดอะไรบ้านเราหรือเปล่า เห็นดูแปลกๆไป แล้วอีกอย่าง คุณป้าก็หายไปไหน
แม่ได้ถามกับพวกเราครับ ก่อนที่พ่อของผม ก็เริ่มดำคาเล็กน้อย แล้วก็เดินออกไปพูดคุยกับลุง จนกระทั่งพ่อได้เดินกลับมาครับ แล้วท่านก็ได้บอกกับพวกเราว่า
ไม่เห็นมีอะไรเลย แม่มึงอะคิดมาก เขาก็คุยกับพ่อดี ลุงอินก็บอกว่าป้าไม่ค่อยสบาย นอนอยู่ในห้อง แกก็คงดูแลกันเงียบๆนี่แหละ นี่เราก็เลิกสงสัยกันได้แล้ว อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเลย
หลังจากวันนั้น พวกเราก็พยายามไม่สนใจแล้วนะครับ จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น มันก็เป็นวันหยุดของผมพอดี และผม ก็ได้ยินเสียงของลุงอินครับ
น้อย น้อย ลุงขอยาหน่อยได้ไหม
ลุงอินได้ตะโกนข้ามรั้วมาครับ แล้วก็เรียกชื่อแม่ของผม ซึ่งผมก็แอบมองอยู่นะครับ แล้วผมก็เห็นแม่ของผม พร้อมกับหยิบขวดยาแก้ปวด แม่ได้บอกกับพวกเราครับ ว่าลุงอินแกได้ขอความช่วยเหลือ เพราะลุงแกเครียด แล้วก็รู้สึกปวดหัวอย่างหนัก และนั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ลุง ได้หายหน้าหายตาไปแบบนั้น และเมื่อแม่ได้เอายาออกไปให้ลุงครับ แม่ก็ได้กลั้นใจ แล้วก็ถามเรื่องป้าออกไปอีกครั้ง และเมื่อแม่ของผมได้ถามออกไปครับ ลุงแกก็เริ่มเศร้า แล้วก็บอกว่า ขอเวลาให้แกอีกสักนิดหนึ่ง ให้แกได้ทำใจ แล้วแก ก็จะบอกทุกอย่างกับพวกเรา แม่ของผมงงเลยครับ แล้วก็ได้กลับมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟัง ซึ่งในช่วงค่ำวันนั้น พวกเราก็ได้นั่งกินข้าวกันครับ
พ่อ แม่ ผมว่ามันแปลกๆนะ นี่มันก็สามอาทิตย์แล้ว ผมยังไม่เห็นป้าเลย ถ้าป้าป่วย หรือมีอะไร เขาก็น่าไปหาหมอนะ ไม่น่ารักษาตัวที่บ้านเลย แล้วนับวัน ลุงเขาก็ทำตัวแปลกๆ มันเป็นไปได้เหรอ ที่เขาจะไม่ออกจากบ้านเลย
พ่อกับแม่ของผมไม่พูดอะไรครับ แม้กระทั่งพ่อของผมเอง ที่พยายามบอกพวกเราว่าอย่าไปยุ่ง ก็เริ่มนั่งเงียบ แล้วก็เก็บไปคิดเช่นกัน จนกระทั่งในค่ำวันหนึ่งครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นวันที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ ซึ่งผมได้ช่วยพ่อของผมล้างรถอยู่หน้าบ้าน แล้วผมก็ได้เห็นลูกอีเปิดประตูบ้านออกมาครับ แล้วผมก็ได้เห็นพ่อของผมเอามือขึ้นมาปิดจมูก แล้วก็มองตรงไปที่บ้านของลุง ผมก็ได้รู้สึกเช่นกัน ว่ามันได้มีกลิ่นของบางสิ่งบางอย่าง ที่เหม็นเน่าเอามากๆได้ลอยมาเตะจมูกของผม ผมกับพ่อได้มองหน้ากันเลยครับ แม้ว่าจะสงสัย แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไร
หนุ่ม หนุ่มคิดว่าลุงจะทำยังไงดี ลุงจะทำยังไงดี ครับลุง ทำอะไรครับ ถ้ามีอะไร ก็บอกพวกเราได้
ซึ่งหลังจากที่พ่อของผมได้ตอบไป ลุงแกก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ แล้วแกก็เดินกลับเข้าไปในบ้านแบบเฉยๆจนกระทั่งในเช้าวันถัดมา ผมก็ได้เห็นพ่อของผมได้เดินออกไปทิ้งขยะ แล้วก็เดินไปที่หน้าบ้านของลุงอิน ซึ่งพ่อก็ได้เล่าให้กับพวกเราได้ฟังครับ ว่าพ่อได้เห็นลุงอินได้นั่งร้องไห้ อยู่ภายในรั้วบ้านของแกพ่อของผมได้เดินเข้าไปหาครับ โดยที่เกาะอยู่ที่ข้างรั้ว
ลุงอิน ลุงอินเป็นอะไร คุณลุง ปป้าแดงเขาตายแล้ว ผมต้องมอบตัวไหม ลุงช่วยไปแจ้งตำรวจให้หน่อยได้ไหม
ลุงอินได้บอกกับพ่อของผมครับซึ่งมันก็ทำให้พ่อของผมนั้นตกใจ หลังจากที่พ่อได้ปรึกษากับพวกเรา ซึ่งพวกเราก็ได้ลงความเห็นกันว่า ลุงอินอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างกับป้าแดงจริงๆก็ได้ เพราะตั้งแต่วันนั้น วันที่พวกเราได้ยินเสียงระเบิดที่คล้ายกับหม้อแปลงไฟฟ้า ลุงอินก็ได้เปลี่ยนไป และนั่นมันก็อาจจะเป็นเสียงปืนที่ได้ดังขึ้นภายในบ้านของลุงอิน พ่อของผมตัดสินใจแจ้งตำรวจครับ จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปครับ ซึ่งก็นานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวครับ กว่าที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้มาถึง พ่อของผมก็ได้ออกไปพูดคุย และก็ชี้ไปที่บ้านฝั่งตรงข้าม เจ้าหน้าที่ได้กดออดเรียกครับ แต่ทุกอย่างมันก็กลับเงียบสงบ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ที่ออกมาจากบ้านหลังนั้น และที่แปลกไปกว่านั้นครับ ทั้งประตูรั้วและประตูกระจก มันก็ได้ถูกล็อกเอาไว้ทั้งหมด จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำตามยุทธวิธี ซึ่งในตอนที่เปิดเข้าไปนี่แหละครับ กลิ่นเหม็นเน่าทั้งหมด มันก็ได้ตีออกมาเลยครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้น รวมถึงคนภายในบ้านของผม ก็ถึงกับเก็บอาการนั้นแทบไม่ทัน มันเหม็นมากจริงๆครับ เหม็นชนิดที่ว่า แม้กระทั่งตำรวจก็ถึงกับต้องอาเจียนออกมา และสิ่งที่พวกเราเห็นครับ คุณผู้ฟังครับ ผมได้เห็นป้าแดงได้นอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟา ในสภาพที่ร่างกายบวมอืด คราบเลือดแห้งกรัง และแขนข้างหนึ่งได้ห้อยกองอยู่กับพื้น ซึ่งจากสภาพศพของป้าแดง ป้าแดงได้เสียชีวิตไปนานมากแล้วนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด และพีคที่สุดของเรื่องนี้ครับ ที่ตรงบริเวณโต๊ะกินข้าว ที่อยู่ถัดไปจากห้องรับแขก ผมก็ได้เห็นศพอีกศพหนึ่ง ได้หงายหน้าขึ้นมองเพดาน พร้อมกับคราบเลือดแห้งกรัง ที่ไหลออกมาจากศีรษะ พร้อมกับปืนกระบอกหนึ่ง ที่ตกอยู่ที่พื้น ใช่แล้วครับ ภาพที่ผมเห็น แกแทบไม่ต่างจากป้าแดงเลยครับ มันคือสภาพศพของลุงอิน ที่ได้เสียชีวิตมานานแล้วเช่นกัน ผมร้องไห้เลยครับ ผมทั้งงง แล้วก็หลอนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้น คนที่ผมได้เห็นเขาใช้ชีวิตตามปกติ แม้กระทั่งไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว เด็กกลับไม่มีชีวิต และก็ได้กลายเป็นศพที่เสียชีวิตไปนานแล้วแบบนั้น หลังจากที่ได้จบเรื่องราวทั้งหมด ทางตำรวจก็ได้ข้อสรุปว่า ลุงอินได้ยิงป้าแดงเสียชีวิตตั้งแต่มากกว่าหนึ่งเดือนก่อน และในหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น ลุงอินก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงเช่นกัน และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ผมได้ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด ลุงอินก็น่าจะยิงป้าแดงตั้งแต่ช่วงที่ผมไปต่างจังหวัด และหลังจากนั้น เสียงที่พวกเราได้ยินที่คล้ายกับหม้อแปลงระเบิด ก็น่าจะเป็นเสียงของปืนที่ลุงอินได้ยิงเข้ากับตัวเอง แล้วก็หายเงียบไปสักพักหนึ่ง ก่อนที่แกจะปรากฏตัวในสภาพที่เป็นวิญญาณ และมีพฤติกรรมแปลกๆเหล่านั้น ในช่วงงานศพ พวกเราก็ได้พบกับญาติๆของแก ซึ่งท่านก็ได้เล่าให้กับพวกเราฟังนะครับ ว่าลุงอินกับป้าแดง ได้แยกออกมาจากครอบครัวนานแล้ว ซึ่งป้าแดงเป็นคนที่ติดการพนัน และมีหนี้สินติดตัวจำนวนหลายล้าน ส่วนลุงอิน แม้ภายนอกจะดูใจดี แต่ลึกๆแล้ว แกก็เป็นคนที่ใจร้อน และควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เช่นกัน และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ